รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด จันทร์ถึงศุกร์บ่าย สามโมงถึง สี่โมงเย็นเราพบกันที่นี่แล้วก็เรียนเชิญในการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MONEYPLUS จะได้เอาไว้เป็นทางเลือกที่จะฟังรายการของเราฟังสดก็ได้ฟังย้อนหลังก็ได้แล้วก็เอาไว้ร่วมกิจกรรมดีๆกับเราก็ได้อีกด้วยแล้วก็เรียนเชิญในการกดถูกใจแฟนเพจ Money Plus by Yuthana และคลิกที่ไอคอนกำลังติดตามหรือว่า following แล้วเลือกเป็นเห็นโพสต์ก่อนหรือว่า see first ทุกครั้งที่มี Facebook Live ก็จะมีการเด้งเตือนตั้งแต่ เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไปจะได้ติดตามกันได้เลยนะครับ คุณผู้ฟังครับรายการ Money Shot ขอเชิญร่วมสัมมนา Upskill ลงทุนหุ้นด้วยเครื่องมือทางเทคนิคทำจริงกับหุ้นในพอร์ตและคัดหุ้นเด่นหลังเลือกตั้งโดยอาจารย์อ้วนคุณณัฐพลคำถาเครือในวันเสาร์ที่สามสิบมีนาคมนี้เต็มวันตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาณโรงแรมโฟวิงกรุงเทพสุขุมวิท ยี่สิบหก โดยเฉพาะสมาชิก Money Plus ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า หรือทาง ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัว แล้วก็อย่าลืมนะครับสนใจมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Money Plus สมัครเลยทาง ไลน์ หรือสอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ในช่วงแรกของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินครับผมเชิญคุณเอ๋คุณธนเดช รังษีธนานนท์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ อาร์เอชบี ประเทศไทยให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับ สวัสดีครับคุณเอ๋ครับ
สวัสดีครับยุทธนา
ทำไมให้ความสำคัญกันที่หนึ่งหกห้าศูนย์ถ้าหลุดแล้วมันจะไม่ดีเหรอครับคุณเอ๋
จริงๆมันก็เป็นค่าทางจิตวิทยา แต่ว่าในรอบนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเส้นค่าเฉลี่ย
ครับ
สำคัญ สิบ วัน ยี่สิบห้า วันตัดอยู่ประมาณตรงนี้ ฉะนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะวัดตรงนี้เป็นตัววัดว่าถ้ายืนได้น่าจะมีโอกาสที่จะไปต่อ แต่ว่าคงยังไม่ไกล
อืม
เพราะว่ามีปัจจัยในประเทศกดดัน แต่ถ้าหลุดเนี่ยคนอาจจะกลัวว่าจะต้องหลุดไป
ครับ
สามสิบ หรือว่า ศูนย์ ศูนย์ เลยหรือเปล่าฉะนั้นระยะสั้นเนี่ยก็อาจจะสู้ที่แนวพรมแดนที่ หนึ่งห หกห้าศูนย์ ครับ
ครับ ถ้าหลุด หนึ่งหกห้าศูนย์ ลงไปมีโอกาสลงลึกแค่ไหนครับเนี่ย
ถ้าลงมาเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะทำให้โอกาสกลับไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยมันมีความยากลำบากเสียโมเมนตัมไปบ้าง
ครับ
ถ้าหลุดลงมาเนี่ยผมคิดว่ามันต้องมีหลายๆปัจจัยที่ต้องมองแต่ในประเทศก็ต้องดูเหมือนกัน
ครับ
ต่างประเทศก็ยังไม่แน่นอนแต่ว่าถ้าหลุดห้าสิบเนี่ยผมคิดว่าอย่างแย่สุดก็คงไม่น่าหลุด หนึ่งพันหกร้อย
ครับ ดังนั้นขอกรอบการเคลื่อนไหวในช่วงที่เหลือของสัปดาห์นี้ก่อนครับคุณเอกครับ
ก็ยังให้ที่ห้าสิบนะครับแต่ว่าถ้าปัจจัยอะไรที่มันพลิกผันแรงๆจริงเนี่ยยังไงสัปดาห์นี้เชื่อว่ายังไงก็ไม่หยุดสามสิบแต่ว่าขอให้ที่ห้าสิบก่อนครับ
ครับ อ่า นะครับ กรอบแนวรับด้านล่าง หนึ่งหกห้าศูนย์ นะครับ แล้วกรอบแนวต้านด้านบนล่ะครับ
แนวต้านเนี่ยดูแล้วจริงๆแล้วหนึ่งหกเจ็ดศูนย์เนี่ยไม่ผ่านงั้นเจ็ดสิบเนี่ยถือว่าเป็นด่านแรกนะครับ
อืม
ด่านที่สองแล้วสมมุติว่ามีข่าวดีอะไรก็แล้วแต่เข้ามาเนี่ยก็เป็นหนึ่งหกเก้าศูนย์ครับ
ครับ นะครับ หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ และ หนึ่งหกเก้าศูนย์ จะเป็นต้านแรกและต้านต่อไปนะครับ แล้วก็เห็นด้วยเหมือนกันว่าถ้าหลุด หนึ่งหกห้าศูนย์ เนี่ย มันจะเสียทรง และจะทำให้โอกาสในการกลับขึ้นไปข้างบนเนี่ย ก็จะเป็นไปอย่างลำบากหน่อยใช่ไหมครับคุณเอกครับ
ใช่ครับ
เอาละครับ ถ้าไล่เลียงดูนะครับ สิ่งที่จะหนุนและก็จะฉุดทำให้ดัชนีอาจจะทะลุกรอบบน หรือจะลงต่ำกว่ากรอบล่างเนี่ย ถ้าเรื่องต่างประเทศเนี่ย สหรัฐกับจีนเนี่ย ยังมีน้ำหนักมากกว่าการคุยกันระหว่างสหรัฐกับเกาหลีเหนือหรือเปล่าครับคุณเอ๋
แน่นอนนะผมมองว่าการที่เขาเข้ามาที่เอเชียมากขึ้นบุกเข้ามาที่เวียดนามกลับมาคุยเกาหลีเหนือยังไงเป็นบวกอยู่แล้วแต่ว่าผมเชื่อว่าประเด็นเรื่องสหรัฐจีนเนี่ยมัน overhang ตอนก่อนหน้านี้ก็มองว่าเอ๊ะน่าจะคุยกันได้
อืม
อเมริกาเองก็ประกาศว่าเดี๋ยวเราเลื่อน deadline เรายังไม่ขึ้นภาษีคุณแล้วกันเรามาคุยกันก่อนเพราะว่ามีนาคมเนี่ยทางผู้นำจีนและผู้นำสหรัฐมีนัดจะเจอกันแต่ว่ากระแสข่าวมาเมื่อคืนนี้ก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอเมริกาก็บอกว่าการเจรจากันเนี่ยมันไม่ใช่แค่ให้จีนมาซื้อของอเมริกามากขึ้นนะ
อ่า ครับ อืม
มันต้องมีเรื่องเทคโนโลยีซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยเป็นข้อที่ผมเชื่อว่าค่อนข้างยากที่จะบรรลุผลฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นประเด็นที่ตลาดเอามาเล่นขึ้นขึ้นลงลงได้
ครับ
พอบอกว่าดีตลาดก็ขึ้นแต่พอไม่ดีตลาดก็ลงแต่ถามว่ามันแกว่งไปในทิศทางที่ใดหนึ่งอย่างมีนัยสำคัญไหมไม่ครับเพราะว่าทุกคนก็รอดูความชัดเจนครับ
ครับ อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน ยังไงก็ยังคงเป็นปัจจัยกดดันอยู่นะครับ แม้ว่าจะเลื่อน
ครับ
deadline ออกไปจาก หนึ่ง มีนาคมออกไปก็ตามนะ คุณเอ๋นะ นะครับ
ถูกต้องครับ
แล้วให้น้ำหนักแค่ไหนกับเรื่องระหว่างปากีสถานกับอินเดียเนี่ยครับเนี่ย
ผมคิดว่าเป็นรายหุ้นมากกว่า
ครับ
คือในแง่ของ sector เนี่ยผมเชื่อสุดท้ายเขาคุยกันได้แล้วมันก็ไม่ได้ถึงขั้นจะมีผลกระทบทางเศรษฐกิจมากมายอะไร
ครับ
นะครับแต่ว่ามันอาจจะมีผลต่อหุ้นที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการบินเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงสั้นๆมากกว่าผมไม่ได้ให้น้ำหนักมากอะไรแต่ว่าอาจจะมีผลระยะสั้นๆกับหุ้นบางตัวมากกว่า
ครับ เป็นปัจจัยลบระยะสั้นๆกับหุ้นแค่เป็นบางตัวโดยเฉพาะอย่างการบินไทยเป็นต้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ถ้าขยับมาดูปัจจัยภายใน ทาง อาร์เอชบี ประเทศไทยให้น้ำหนักเรื่องไหนมากกว่ากันระหว่างเรื่องบรรยากาศการเมืองที่ใกล้จะถึงเลือกตั้งกับเรื่องของงบไตรมาสสี่ปีหกหนึ่งครับน้ำหนักอยู่ตรงไหนมากกว่ากันครับคุณเอ๋
แน่นอนว่ามองสั้นก็ต้องเป็นงบ เพราะว่านักลงทุนก็เน้นงบไตรมาสสี่เป็นยังไง แล้ว outlook ของปีนี้เป็นยังไง อันนี้แน่นอนเพราะว่าเวลาเราลงทุนบริษัทเนี่ยสำคัญที่สุดคือไม่ว่าจะเกิดผลบวกผลลบเนี่ยกำไรเท่าไหร่ราคาหุ้นตอบสนองไปหรือยังงั้น
ครับ
คิว สี่ เนี่ยค่อนข้างเป็น short term แล้วผมก็คิดว่าไม่น่าจะมีน้ำหนักอะไรมาก ในช่วงภาวะเช่นนี้เนี่ยเรื่องใหญ่ที่สุดคือการเมืองในประเทศ
อ่า
ถ้ามันยังมีประเด็นกดดันไม่ชัดเจนหรือแม้แต่เลือกตั้งแล้วใครจะตั้งรัฐบาลใครจะเป็นผู้นำรัฐบาลร่วมเป็นยังไง
อืม ครับ
อันนี้คือโจทย์ใหญ่โดยยิ่งในมุมมองของนักลงทุนต่างประเทศ
ครับ
ผมคิดว่าการเมืองถ้ายังไม่เคลียร์โอกาสที่เซ็ตจะปรับเพิ่มขึ้นจนไปยืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้เนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือถ้าเกิดขึ้นก็ไม่น่าจะยืนได้ครับ
ครับ อ่านะครับเอาละครับนี่คือชั่งน้ำหนักทั้งปัจจัยภายนอกและภายในนะครับดังนั้นให้กรอบการเคลื่อนไหวในช่วงที่เหลือของสัปดาห์นี้กรอบแนวรับด้านล่าง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดกรอบแนวต้านด้านบน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ และ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ จุดนะครับทีนี้ก่อนจะมาถึงกลยุทธ์การลงทุนและหุ้นเด่นจากทางบริษัทหลักทรัพย์ อาร์เอชบี ประเทศไทยนะครับขอให้คุณเอ๋เนี่ยช่วยวิเคราะห์แยกแยะประเด็นการเตรียมจะควบรวมกันระหว่างธนาคารทหารไทยหรือ TMB กับทาง TCAP ทุนธนชาติให้ฟังหน่อยว่าดีลเนี้ยแบงค์ใหม่จะเป็นยังไงและท้ายสุดเนี่ยแนะนำให้ซื้อหรือไม่ซื้อสำหรับหุ้นของ TMB แล้วก็ TCAP ทุนธนชาติครับคุณเอกครับ
เป็น hot issue นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นปัจจัยที่ไม่ทราบมาก่อน ก็มีข่าวเป็นระยะระยะ
ครับ เป็นระยะระยะ
แต่ว่าผมขอแก้นิดนึงครับ เป็นการเซ็น เอ็ม โอ ยู ของธนาคารธนชาต
ครับ
ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ TCAP บวกกับธนาคารทหารไทย ตอนนี้ที่เรารู้กันคือว่าเขาสนใจจะควบรวมกัน ก็เรียกว่ามั่นกันก่อน ยังไม่ถึงกับแต่งงานกัน
ครับ
อันที่สองเนี่ยแบงก์ใหม่ที่จะเกิดขึ้น ซึ่งไม่ใช้ชื่อ TMB หรือไม่ใช้ชื่อธนชาตนะครับจะเป็นชื่อใหม่ออกมาเลย
เป็นชื่อใหม่ ครับ
นะครับจะใหญ่ประมาณเท่าตัวของธนาคารทหารไทยในปัจจุบัน ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวสินทรัพย์ สินเชื่อเงินฝาก แล้วก็โครงสร้างของสินเชื่อสัดส่วน balance มากขึ้น เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยสินเชื่อของ TMB จะเน้นสินเชื่อธุรกิจ สินเชื่อรายย่อยไม่เยอะ
ครับ อ่า
ธนชาติเนี่ยจะเก่งรายย่อย แต่ว่าธุรกิจไม่เก่ง
อืม
รวมกันแล้วเนี่ยครึ่งหนึ่งของพอร์ตจะเป็นสินเชื่อรายย่อย ครึ่งหนึ่งของพอร์ตจะเป็นสินเชื่อธุรกิจ ก็จะมีความคล้ายคลึงกับธนาคารกรุงศรีอยุธยานั่นคือความชัดเจน
ครับ อืม
แต่สิ่งที่มันไม่ชัดเจนคือราคาไงครับ
ครับ
เรายังไม่รู้ว่า TMB จะซื้อธนาคารธนชาตที่ราคาเท่าไหร่
อืม
แล้วพอซื้อไปแล้วปุ๊บทุนธนชาตก็จะได้เงินก้อนหนึ่ง เอาเงินก้อนนี้กลับเข้ามาซื้อหุ้นเพิ่มทุนของธนาคารทหารไทย เช่นกันไม่รู้ว่าจะซื้อที่ราคาเท่าไหร่
ครับ
แต่ที่เราทราบคือว่าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของธนาคารแห่งใหม่จะถือโดย ไอ เอ็น จี Group
ครับ
นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะถือโดยทุนธนชาติกระทรวงการคลังเนี่ยคงถือไม่ถึงแต่ว่าก็จะมีนัยสำคัญเหมือนกัน
ครับ
ส่วนธนาคารโนวาสโกเทียของทางแคนาดาจะถือว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือโครงสร้างคร่าวๆนะครับในมุมมองการลงทุนเนี่ยเราให้น้ำหนักการลงทุนคือแค่ถือ
ครับ ครับ อืม
สำหรับตัวทุนธนชาติ target price ห้าสิบสี่ บาท
ครับ
นะครับ TMB ถือเช่นกัน target price สองบาทสามสิบแปด ที่ถือก็เพราะว่าเรายังไม่รู้อนาคตว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อเขารวมกันแล้วเนี่ยภาพจะเป็นยังไงแต่ว่าเรารู้ว่า
ครับ
TMB แบงก์ใหม่จะใหญ่ขึ้นเท่าตัวนะครับ ที เอ็มบี
ครับ
ทุนทุนธนชาติเนี่ยตอบยากเพราะว่าเมื่อไปอยู่ในรูปของธนาคารแห่งใหม่แล้วทุนธนชาติจะถือหุ้นลดลงอย่างมีนัยสำคัญงั้นทุนธนชาติจะมีการแปลงร่างอย่างมีนัยสำคัญก็จะตอบยากว่าระยะยาวเป็นไงแต่ว่าหุ้นที่ขึ้นไปเมื่อวานเนี่ย
ครับ ครับ
เพราะคิดว่าทุนธนชาติน่าจะมีเงินสดและเอามาจ่ายเงินปันผลพิเศษครับ
เพราะฉะนั้น recommend เป็นถือทั้ง TMB และ recommend เป็นถือทั้ง TCAP ทุนธนชาติ แม่ของทาง T-Bank หรือธนาคารธนชาตินะครับนะครับ recommend ถือตัว TMB แล้วก็ให้ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมไว้ที่ สองบาทสามสิบแปด สตางค์นะครับ แล้วก็ recommend ถือ TCAP ทุนธนชาติ โดยให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ ห้าสิบสี่ บาทนะครับ แบงก์ใหม่ที่จะเกิดขึ้นจากการควบรวมกันระหว่างธนาคารทหารไทยกับทางธนาคารธนชาติเนี่ย เห็นว่าจะใหญ่เป็นอันดับที่หกเลยใช่ไหมครับ คุณเอ๋
ปัจจุบันเนี่ยธนาคารธนชาติเขาก็เป็นเบอร์หกอยู่แล้วครับ
ครับ
แล้วก็ TMB เป็นเบอร์เจ็ดแต่พอเขารวมกันแล้วเขาเป็นเบอร์หกแต่เป็นเบอร์หกที่ใกล้เบอร์ห้ามากเบอร์ห้าคือธนาคารกรุงศรีในแง่ของสินทรัพย์สินเชื่อเนี่ยจะน้อยกว่าธนาคารกรุงศรีประมาณสัก
อ่า อ่า อ๋อ
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
สูสีกันมากจากปัจจุบันที่ไซส์ของธนาคารกรุงศรีใหญ่กว่าธนาคารธนชาติเท่าตัว
ครับ อันนี้คือสิ่งที่เราจะรอดูความชัดเจนต่อไปนะครับ เพราะว่าการใส่สัญญาซึ่งกันและกัน เขาก็เน้นว่ายังไม่มีผลผูกพันทางกฎหมาย คุณเอ๋ก็เลยบอกว่ายังไม่ได้แต่งงานกัน เปรียบเสมือนการมั่นกันไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
การทาบทามอย่างเปิดเผย <laughs> ว่างั้นเถอะนะครับ
ใช่ใช่ครับ
เอาละครับ จากเรื่องนี้ขอขยับไปอีกคู่หนึ่ง แต่ว่าคู่นี้อยากให้เปรียบเทียบข้อดี ข้อเด่น หรือข้อที่ต้องติดตามกัน คู่นี้ก็คือคู่เดิมแหละครับนะครับ คู่เดิมที่เคยให้คอมเมนต์เป็นระยะระยะอยู่บ้างแล้ว นั่นคือคู่ระหว่างศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน และ MTC เมืองไทยแคปิตอลจำกัดมหาชนนะครับ ขอจุดดีจุดแข็งและจุดด้อยของแต่ละฝ่ายก่อนเลยครับคุณเอกครับ
ไตรมาสที่สี่เนี่ยทั้งสองบริษัทเนี่ยหรือว่าทำผลงานเข้าตาทั้งสองบริษัท
อืม
กำไรเติบโตได้ทั้ง year on year และ Q on Q นะครับ
ครับ
เอ็น พี แอล ratio ลดลงทั้งคู่นะครับก็ถือว่าทำได้ดีสินเชื่อโตดีทั้งคู่ฉะนั้นไตรมาสสี่เนี่ยค่อนข้างจะทำได้ดีแต่ SAWAD เซอร์ไพรส์ในเชิงบวก
อืม
แต่ว่าเมืองไทยเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าตามคาดหรืออาจจะต่ำกว่าคาดนิดนึง
ครับ
แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะจะดีนะครับ
ครับ
คราวนี้ outlook ของปีนี้เป็นยังไง
อ่า
SAWAD เนี่ยสินเชื่อจะโต ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ แล้วก็กำไรก็คงจะโตมาสัก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในประมาณการของเรา
อืม
นะครับ ตัว เอ็น พี แอล ratio ก็ต่ำ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า
ครับ
ดี อี ratio ของเขาเนี่ยค่อนข้างต่ำคือไม่ถึง
ครับ
สอง เท่า แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีการจ่ายเป็นหุ้นปันผลนะครับ
อ่า ครับ
สิบ หุ้นเดิมต่อ หนึ่ง หุ้นใหม่ อันนี้คือความเป็น
อืม
SAWAD และ SAWAD เนี่ยจะเน้นพวกสี่ล้อ
อืม
มากกว่าสองล้อคราวนี้พอมาดูในแง่ของทางเมืองไทยแคปิตอล
ครับ
ปีนี้สินเชื่อเนี่ยตั้งเป้าโต สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โตกว่านะครับ
อ่า
กำไรก็คงจะโตมาสัก สามสิบห้า บวกประมาณนี้นะครับ
ครับ
ในแง่ของ เอ็น พี แอล ratio เนี่ยไม่เกิน หนึ่งจุดห้า
อืม
เปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเนี่ยอันนี้ดีกว่า
ครับ
แต่ว่า ดี อี ratio ของเขาสูงกว่า
ครับ
คือประมาณสัก สาม เท่า
อืม
แล้วเพิ่งประกาศจ่ายเงินปันผลนะครับ ยี่สิบหก สตางค์ คือถ้ามองเปรียบเทียบมาแล้วเนี่ยตัวเมืองไทยเนี่ยจะโตมากกว่า แต่ว่า พี อี สูงกว่า นั่นหมายความว่าคนคาดหวังกับตัวเมืองไทยมากกว่า
ครับ
ส่วน SAWAD โตช้ากว่า แต่ก็ไม่ขี้เหร่นะ
ครับ
แต่ พี อี ต่ำกว่า พี อี ตอนนี้ สิบสี่ เท่า แต่ พี อี ของเมืองไทยเนี่ย สิบเก้า เท่า
ครับ
แต่ภาพที่เห็นกันในช่วงหลังจากก่อนและงบออกเป็นยังไง SAWAD เนี่ยราคาหุ้นขึ้น เมืองไทยหุ้นลง
ใช่
เพราะเมืองไทยเหมือนออกว่าโอเคตามคาด
อ่า
แต่ SAWAD เนี่ยโอ้ดีจังเลย
ครับ
และแล้วหุ้นก็ถูกด้วย นักวิเคราะห์ก็ปรับประมาณการ
อ่า
SAWAD เพิ่มขึ้น แต่เมืองไทยเนี่ยน่าจะอยู่ในโทน
ครับ
maintain หรือว่าปรับลดลง
ครับ
ก็เลยทำให้ภาพในเชิง sentiment เนี่ย SAWAD ดูจะเป็นต่อเมืองไทยในแง่ของ outlook ของนักลงทุนและการคาดหวังครับ
ครับ ถ้าถาม outlook ในปีนี้ดูเหมือนว่าจะดอกจันไปที่ศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะครับ
SAWAD ก็จะโตช้ากว่า แต่ว่าการคาดหวังของเขาเนี่ยไม่ได้มากเหมือนเมืองไทย
ครับ
เมืองไทยจะดูแล้วแบบโอเค ธรรมดาธรรมดาไปอย่างนี้ครับ
ครับ งั้นผมขอขยับไปถึงกลยุทธ์การลงทุนสำหรับรายย่อยบ้านเราในช่วงที่เหลือของสัปดาห์นี้หน่อย คุณเอ๋จะแนะนำยังไงดีครับเนี่ย
ตลาดโดยรวมผมคิดว่าแกว่ง sideway อยู่แล้ว ไม่ได้มองว่ามันจะแย่มากๆ หรือว่าดีมากๆเหตุเพราะว่าปัจจัยในประเทศไม่ชัดสัปดาห์หน้าเป็นตัวแปรสำคัญ
ครับ อืม
จีนอเมริกาเองเนี่ย deadline อาจยืดออกไป แต่ก็ยังไม่ฟันธง งั้นลักษณะของบรรยากาศการลงทุนเนี่ยมันไม่ชัดแล้วงบก็ออกหมดแล้ว
อืม
ผมคิดว่าหุ้นก็คงไม่ลงลึกครับ แต่ว่าไปไม่ไกล
ครับ
อึดอัดนิดนึง แต่ว่าเป็น selective ตัวที่เราคิดว่าน่าจะมี performance ที่ดี แต่ว่าอย่าไปคาดหวังว่าหุ้นจะทะยานไปมากมายอะไร หรือจะร่วงลง เพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่รอคอยความชัดเจนมากกว่า
เป็นลักษณะ selective buy นะครับ
ครับ
เล่นตามกรอบนะครับ แนวรับ หนึ่งหกห้าศูนย์ แล้วก็แนวต้าน หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ นะครับคุณเอกครับ
ใช่ครับ
เอาละครับ ไปปิดท้ายกันที่หุ้นเด่นจากทางบริษัทหลักทรัพย์ อาร์เอชบี ประเทศไทย โดยคุณเอ๋ธนเดช รังษีธนานนท์ ขอไม่เกิน สอง ครับคุณเอ๋ครับ
ครับ ตัวแรกเลยนะครับ ตัว SAWAD ครับ
ศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะครับ หนึ่งในคู่เทียบเมื่อสักครู่นี้นี่แหละนะครับ ขอเต็มๆอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะ Outlook ในปีนี้มีโอกาสเติบโตแค่ไหน จะมีความโดดเด่นไหม และอะไรจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของศรีสวัสดิ์ในปีนี้บ้างครับ
ค ปีที่แล้วเนี่ยกำไรของศรีสวัสดิ์เติบโตแค่ สี่เปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะว่าครึ่งปีแรกแย่มากแล้วก็มาดีครึ่งปีหลัง
ครับ
พอครึ่งปีหลังเครื่องติดแล้วสิ เครื่องติดปุ๊บปีนี้จะเป็นปีหนึ่งที่ดี ก็คาดว่าปีนี้กำไรจะโต ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแม้ว่าโตดีกว่าปีที่แล้ว
ครับ
ชัดเจน สินเชื่อจะกลับมาเติบโตได้ดี น่าจะโตราวๆสัก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้วก็โตประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่าโตโตสูง
ครับ
นะครับ งั้นหมายว่าสินเชื่อจะเป็นตัวแปรหลัก อีกเรื่องนึงคือตัว margin ดีครับการควบคุมต้นทุนการเงินทำได้เยี่ยม
อืม
ส่วนในฝั่งของ loan yield เนี่ยสูงขึ้น
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยจะมาจากสองปัจจัยคือหนึ่งสินเชื่อโตดี และตัว margin ดีขึ้น ส่วนสำรองนี่
ครับ
ก็น่าจะไม่ต่างจากเมื่อปีที่ผ่านมาเท่าไหร่ก็ดีครับ แล้วก็ในแง่ของความชัดเจนธุรกิจจำทะเบียนเนี่ยก็ชัดเจนแล้วว่าให้คิดดอกเบี้ยได้ไม่เกิน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ความกังวลหลักๆหายไปก็ถือว่าน่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจตัวหนึ่งครับ
ครับ พี อี ก็ยังไม่สูงมากด้วยใช่ไหมครับ
ก็ไม่สูงครับ
ครับ Recommend ซื้อศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนแล้วให้ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมไว้เท่าไหร่ครับ
อยู่ที่ ห้าสิบหก บาทครับ
ห้าสิบหก บาทเป็นราคาเป้าหมายที่เหมาะสมสำหรับศรีสวัสดิ์นะครับแล้วถ้าจะเก็บเนี่ยรอเก็บแถวไหนครับเนี่ย
ห้าสิบ บาทน่าสนใจเก็บครับ
อืม แถวห้าสิบบาทสำหรับศรีสวัสดิ์ทยอยเก็บนะครับถ้าเก็บที่ห้าสิบบาทและปรากฏว่านอกจากไม่ขึ้นแล้วยังไหลลงไปข้างล่างล่ะครับทำไงครับคุณเอ๋ถามเผื่อ
ก็จุดที่คัทลอสผมคิดว่า สี่สิบห้า บาท แต่ถ้าจะลงจริง น่าจะลงมาจากการเมืองในประเทศและต่างประเทศมากกว่า
ครับนะครับถ้าหลุดสี่สิบห้าบาทลงไปแล้วรับไม่อยู่เนี่ยให้ขายคัดออกมาก่อนนะครับนี่คือศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนในฝั่งของหุ้นเด่นแนะนำซื้อนะครับเราถามกันแล้วเนี่ยในเรื่องของหุ้นแนะนำซื้อแล้วอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยประเภทแนะนำขายเนี่ยมีบ้างไหมครับคุณเอ๋
มีครับ มีทั้งหุ้นซื้อและหุ้นขายแนะนำเลย หุ้นขายก็มีครับ
ครับตกลงแนะนำให้ขายหุ้นตัวไหนครับเนี่ย
เป็นหุ้นพฤกษาโฮลดิ้งครับ
ทำไมถึงแนะนำขายพฤกษาโฮลดิ้งจำกัดมหาชนล่ะครับ
อันแรกเลยคืออย่างที่จะทราบกัน แอล ที วี ใหม่จะเริ่มใช้ หนึ่ง เมษายน
ครับ
มีผลแน่นอน โดยเฉพาะที่มีผลกับผู้ที่เรียกว่าขายบ้านในราคาที่ไม่สูงมาก เพราะว่ากลุ่มผู้มีรายได้ปานกลางถึงน้อยเนี่ย sensitive กับ regulation มาก
ครับ
นะจากที่เราทราบกันคือทุกคนจะคาดกันว่าปีนี้ยอดขายอสังหาปีนี้ไม่ดีแน่นอนอาจจะติดลบถึง
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเนี่ยหมายความว่า
ครับ
ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ปีนี้เหนื่อยอย่างแน่นอน
อืม ครับ
คราวนี้เราประมาณการว่ากำไรในปี หกสอง เนี่ยจะปรับตัวลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ไตรมาสหนึ่งอาจจะดีเพราะว่าเร่งโอน
ครับ
แต่ สอง สาม สี่ เนี่ยผมคิดว่าท้าทายมากสำหรับ
ครับ
พฤกษาหรือแม้แต่เพื่อนๆในกลุ่มงั้นก็เลยมองว่า
อ่า
outlook เนี่ยไม่สดใสอย่างแน่นอนทั้งในเชิงกำไรและในเชิง
ครับ
outlook ที่เกิดขึ้นหลังจากที่จะเปลี่ยนมาใช้ แอล ที วี ใหม่ไตรมาสที่สองเป็นต้นไปครับ
เอาละครับ Recommend ขายพฤกษาโฮลดิ้งจำกัดมหาชนนะครับแล้วให้ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อยู่ที่ สิบหกบาทแปดสิบสตางค์ครับ
ราคาเป้าหมายต่ำกว่าราคาในกระดานนะครับราคาในกระดานสูงกว่านะครับเพราะฉะนั้นให้ทยอยขายแถวไหนครับเนี่ย
ใช่ครับ จริงๆแล้วแนวต้านหลักของเขาเนี่ย สิบเก้าบาทแปดสิบ เป็นเส้นสองร้อยวัน
อ่า
แต่ถ้าตอนนี้ผมคิดว่าถ้าจะขึ้นไปเพราะเก็งกำไร คิว หนึ่ง ก็ดีเนี่ยท่านที่มีอยู่ก็ทยอยขายแล้วก็อย่าเพิ่งซื้อนะครับ เพราะผมคิดว่าครึ่งหลังเหนื่อยแน่ๆ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ย
ครับ
สิบเก้า บาท หรือถ้าเกิดแนวต้าน สิบเก้าบาทแปดสิบ เนี่ยให้ทยอยขายลงมาครับ
ชน สิบเก้าบาทแปดสิบ แล้วขายสำหรับพฤกษานะแล้วมารอรับซื้อข้างล่างได้ไหมถ้ารอรับได้รอรับแถวไหนครับเนี่ย
ก็ถ้าดูจากช่วงอดีตนะครับไม่ไม่ไกลเนี่ยบริเวณ สิบหกบาทแปดสิบ เนี่ยเป็นแนวลงมาแล้วค่อนข้างจะยืนได้
ครับ
งั้นถ้าเกิดว่าใครยังรักใครยังชอบตัวพฤกษาเนี่ยนะครับก็ประมาณ สิบหกบาทหกสิบ ก็จะเป็นแนวรับทางเทคนิคครับ
อ่า สิบหกบาทหกสิบ นะครับกลับมารับได้นะครับแต่ถ้าถามว่าวิวโดยรวมนั้นแนะนำขายพฤกษาโฮลดิ้งจำกัดมหาชนนะครับเอาละครับซื้อหนึ่งตัวคือศรีสวัสดิ์ขายหนึ่งตัวคือพฤกษาโฮลดิ้งมีอะไรเพิ่มเติมเชิญครับ
ครับ ใช่ครับ ครับก็ช่วงนี้มันก็อยู่ในช่วงของการ wait and see ข้อมูลทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับเป็นอีกปีหนึ่งที่เราอาจจะต้องอึดอัดผมว่าครึ่งหลังอ่ะจะดูปลอดโปร่งกว่าแต่ครึ่งแรกเนี่ยมีด่านหลายด่าน
ครับ
ก็ขอให้ใจเย็นๆอาจจะต้องดูตามแนวรับแนวต้านถ้าใครเป็นสไตล์
ครับ
trading นะครับแต่ก็หวังว่าพอการเมืองเราชัดเจนมากขึ้นเราหวังว่าจะดีขึ้น
ครับ ครับ
ต่างประเทศก็หวังว่าจะเจรจาสำเร็จได้ก็คาดหวังว่าครึ่งหลังหุ้นน่าจะมีเทรนด์ที่ชัดเจนแต่ว่าครึ่งแรกคงจะแกร่งเป็นลักษณะของฟันปลา
ครับ
sideway ไปก่อนครับ
ครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับคุณเอ๋ครับ
ยินดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ครับคุณเอ๋คุณธนเดช รังษีธนานนท์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ อาร์เอชบี ประเทศไทยนะครับทั้งกลยุทธ์การลงทุนและหุ้นเด่นคุณเอ๋มีมาฝากกับเราในวันนี้ด้วยครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot กันต่อครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน